โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ 650 อีกแล้วนะครับ วันนี้มาติดแบบแนวติดกล้อง นะทุกคน วันนี้เราจะเอา 650 ไปแต่ง แป๊บหนึ่ง เก็บตังค์ไม่ดีแต่ตังค์หาย โอเคนะครับทุกคน ก็ เห็นหลายๆคนถามหา R6 นะ ยังไม่ได้ขายนะซื้อ 650 มาขี่เพิ่ม นี่ไปเวขิงซะ โอ้จับคลัตช์ 650 แล้วโคตรนิ่มเลยอ่ะ จับคลัตช์ R6 แม่งโคตรแข็งเลย แถมคลัตช์กูหมดอีก บันเทิงจัด โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราไปกัน เลยนะครับ คือต้องบอกตรงๆเลยนะว่า 650 มันคนละ feel กับ R6 แน่นอนนะครับ 100% พูดตรงๆเลยว่า 100% คนละ feel ทั้ง ท่าทางขับขี่นะครับ เครื่องยนต์ นะครับ ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย เพราะว่ามันคือรถ sport touring นั่นเอง หรือรถสปอร์ตนะครับ เรียก ได้ว่าเป็นรถสปอร์ตนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะไปใส่ของแต่งนะ แต่เราไม่บอกหรอกว่าของแต่งอะไร เดี๋ยวค่อยไปเฉลยกันในคลิปนะครับ ทุกคนว่าผมขี่ 650 แล้วเท่ปะ ผมว่าเท่อยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> คือ 650 เนี่ยข้อเสียของมันเลยนะ คือมันมีโรคประจำตัวอย่าง เท้าละลายเงี้ย ตัวไม้ไอติมดันโซ่อะไรเงี้ย มันก็มีปัญหานะครับ มันเสื่อมไวหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด ผมไม่ใช่เป็นคน user ใช้ 650 นะ ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกหน่อย นะครับ ก็มันมีปัญหานี้แหละ ที่เหลือมันก็ดีหมดแล้วนะครับทุกอย่าง ใครที่ขี่โหดๆก็ต้องดูแลรักษารถดีๆหน่อยนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องถึง service ดีๆนะครับ แล้วมันก็จะใช้ได้นานนะ โอ้200น้ำมันเยอะกว่ารถกูอีก <laughs> ไอ้เหี้ยรถกูแม่งไม่ถึง รถไม่หรอกของผมมันไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีเกณฑ์น้ำมันบอก แล้วพอเรามันเติมแต่ละทีเราก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ไง นะฮะ แต่ ผมว่านะอย่างหนึ่งนะ 650 อ่ะ มันต้องใส่ Quick Shifter ใช่ป่ะ แล้ว Quick Shifter มันอ่ะ เห็นที่ใส่เพิ่มกันอ่ะ บางทีมันก็ไม่ได้เนียนมากนะ อย่างคัน เนี้ยใส่ น่าจะของ ECU มั้ง มันไม่เนียนเลยนะ ช่วงรอบแบบ ประมาณกลางๆอ่ะ ผมใช้อยู่ประมาณ มีพี่ๆที่ติดตามผมอยู่เขาบอกว่าใช้ประมาณสัก 4,000 4,500 รอบนะ แต่ใช้แล้วมันก็ ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ smooth สักเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าเทียบกับ R6 เลยนะ รถที่เป็น super sport segment เลยอ่ะ มันมี Quick Shifter มาจากโรงงานอย่าง ZX6 R6 CBR 600 อย่างเงี้ย ตัวใหม่ๆอ่ะ มันมี Quick Shifter ตรงรุ่นมาให้เวลาเตะมันเนียนอยู่แล้วนะ แต่ 650 พอไปใส่เพิ่มแล้ว โอ้โห เตะไม่ได้เลย มันไม่เนียนให้เลยอ่ะ พูดตรงๆว่าได้รถพี่เฟิร์สมาประมาณ 1 ถึง 2 อาทิตย์เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ขี่เลย แล้วก็ไม่ได้เอาไปทำคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีแผนที่จะไปไหน แล้วก็ เกรงใจพี่เฟิร์สนะครับ พี่เฟิร์สแกเติมน้ำมันมา ก็แบบ ขับไป แบบไปซื้อของอะไรเนี่ยในเมืองเนี่ย ก็มีขับไปบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เอาไปทำคลิป คือแบบไม่อยากขับรถ พี่เฟิร์สบ่อย เพราะว่า เราขี่รถคนอื่นนะครับ เราต้องมีความรับผิดชอบในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะงั้นขี่รถคนอื่นเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันยากนะครับ มันต้องซ่อมต้องอะไร ผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะด้วยนะครับ ต้องพูดตามตรงนี้เลย ก็เลยแบบ ไม่เอาไปขี่พร่ำเพรื่อดีกว่านะครับ นานๆทีขี่ก็พอ เดี๋ยวผมจะเอาสติกเกอร์มาติดรถคันนี้อีกนะ น่าจะ EP ถัดไป รอติดตามนะ EP นี้ขอเอารถไปแต่งก่อน เดี๋ยวให้ช่างเช็คชุดหน้าให้ด้วยว่าเสียงอะไรมันเอียดเอียดนะ สงสัยมากเลย เนี่ย เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ มันดังอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงอะไร มาถึงร้าน GA Speed แล้ว ร้านประจำของเรา เอารถมาทำ มาเมื่อไรก็มาแต่ร้านนี้แหละ ก็สวัสดีครับ นี่รถซิ่งของพี่เจชีอาวัน โคตรหล่อเท่ ผมขออนุญาตตัดไปใช้กล้องเล็กก่อนนะครับ เพื่อ ความสะดวก นะครับในการ ใช้งานแล้วก็ประหยัดแบตโกโปรด้วย โอเค ไป
2,000 years later.
ตอนนี้เรากำลังให้ช่างที่ร้าน GA Speed นะครับ เปลี่ยนแฟริ่งหน้าให้กับรถ CBR650 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังรื้ออยู่นะครับ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึง เพราะว่า ในส่วนของ CBR650 นะครับ มันค่อนข้างจะมีหมุดเยอะนะครับ ช่างได้บอกผมมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เสร็จแล้วดีกว่านะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็รื้อแฟริ่งเดิมออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่แฟริ่งใหม่เข้าไป ตอนนี้ช่างก็ได้ใส่จุดยึดแฟริ่งใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เราอยู่ที่ร้าน GA Speed นะทุกคน ตอนนี้มันมืดมากเลย นะ มันมองไม่เห็น เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปรีวิวในวันพรุ่งนี้นะครับ
ระหว่างขากลับนี้ผมก็จะตัดเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า
โอเคปะ
หนึ่งเลยคือไมค์มันไม่เข้านะครับแล้วก็มัน
เดี๋ยว เรากลับกันดีกว่าครับ
ดูไปแล้วมันก็จะน่าเบื่อนะครับผมก็จะมาบอกข้อเสีย
ผมว่ามันเหมือนกับว่าข้อเสียมันเลยนะที่เห็นเลยก็คือ
3 ข้อแล้วกันสำหรับแฟริ่งใหม่อันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ
ไฟมันเห็นไม่เต็มทุกคน
ทุกคนจะเห็นได้ว่าไฟด้านหน้านะครับ มันเห็นไม่เต็มดวงนะครับ จะเห็นได้ว่ามัน
เห็นไหม
อยู่
ไฟ
ตรงชิวหน้าขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นอย่างในคลิปเลยนั่นเอง
มันอยู่ตรงเนี้ย
และอีกอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ใส่การ์ดแฮนด์นะครับ
ไม่เห็นไม่เต็มอ่ะ
เวลาล็อกคอเนี่ยมันล็อกไม่ได้นะครับ การ์ดแฮนด์มันจะชนแฟริ่งพอดีเลยนะครับ ก็ต้องถอดการ์ดแฮนด์ออกอีกนะครับ
เออ ไม่เห็นเลย
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ หน้ามันสวยจริงครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยมันใหญ่กว่าบริเวณด้านข้างมันทำให้แฟริ่งเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับ มันดูไม่สมดุลกัน อันนี้ก็เป็นจุดที่จะต้องหาแฟริ่ง 3R มาใส่อีก มันก็จะดูเต็มมากกว่านี้ดูอ้วนมากกว่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กูจะรอมาตั้งนานแล้วอ่ะ กูก็จะรอแบบเดียวนะ
Go yard. I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap.